สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Updater ช่องที่อัปเดตทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ๆที่คุณไม่ควรพลาดวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงมากๆในบ้านเรากับเจ้า MG 4 EV รถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% ที่ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจทั้งดีไซน์ สมรรถนะและราคาที่เข้าถึงได้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย MG 4 EV มาในรูปลักษณ์ที่เรียบเท่แต่ทันสมัยสุดๆ เส้นสายบนตัวถังออกแบบมาอย่างเฉียบคม ดูสปอร์ตและปราดเปรียวมากไฟหน้าแบบ LED พร้อมไฟ Daytime Running Light ช่วยเพิ่มความโดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืน ด้านท้ายรถเองก็ไม่น้อยหน้ามาพร้อมไฟท้ายที่เรียกว่า LED Light Strip ยาวต่อเนื่องจากฝั่งซ้ายไปขวาดูแล้วให้ความรู้สึกพรีเมียมเกินราคาแถมล้ออัลลอยก็จัดเต็มขนาด 17 นิ้ว ดีไซน์โฉบเฉี่ยวเสริมความสปอร์ตให้ตัวรถได้อีกเยอะเลย พูดถึงขุมพลังกันบ้าง MG 4 EV ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 170 แรงม้าแรงบิดจัดเต็มที่ 250 นิวตันเมตร เรียกได้ว่ากดคันเร่งเมื่อไหร่กำลังมาแบบทันใจแน่นอน และที่สำคัญคืออัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ 7.7 วินาทีเท่านั้นขับในเมืองก็สนุกออกต่างจังหวัดก็สบายใจช่วงล่างเซ็ตมาดีควบคุมง่ายเข้าโค้งมั่นใจ และระบบขับเคลื่อนล้อหลังก็ช่วยให้การกระจายน้ำหนักสมดุลขึ้นเยอะเลย มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับต้องบอกเลยว่าดีไซน์ภายในของ MG 4 EV นั้นเรียบหรูดูดีไม่แพ้ภายนอกเบาะนั่งสไตล์สปอร์ตโอบกระชับนั่งสบาย คอนโซลกลางดีไซน์แบบลอยตัวช่วยให้พื้นที่ดูโปร่งโล่ง ด้านหน้าคนขับจะเจอกับหน้าจอแสดงผลขนาด 7 นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน และหน้าจอกลางระบบ Infotainment ขนาด 10.25 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ง่ายๆ เปิดเพลงนำทางหรือดูข้อมูลรถก็สะดวกสุดๆ ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย MG 4 EV ก็จัดเต็มเช่นกันมีระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัยกลับเข้าช่องทาง และกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การจอดรถในที่แคบเป็นเรื่องง่ายขึ้นเยอะ ทั้งหมดนี้ช่วยให้เราขับขี่ได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้นทุกเส้นทาง ในเรื่องของระยะทางการวิ่ง MG 4 EV ทำได้ประมาณ 425 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ส่วนการชาร์จก็รองรับ fast charge ที่สามารถชาร์จจาก 10% ถึง 80% ได้ในเวลาประมาณ 35 นาทีเท่านั้นเองครับ สำหรับราคาค่าตัวของ MG 4 EV ในไทยจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 169,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยสมรรถนะและดีไซน์ที่ทันสมัยแบบนี้ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน เช่น BYD Dolphin หรือ Nissan Leaf MG 4 EV ดูจะได้เปรียบในเรื่องขององค์การออกแบบที่ดูสปอร์ตเร้าใจกว่า ช่วงล่างที่มั่นใจยิ่งขึ้นรวมถึงการขับขี่ที่สนุกกว่าในงบประมาณที่ไม่ต่างกันมาก สรุปเลยนะครับ MG 4 EV ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่คุ้มค่าคุ้มราคา ได้ความสปอร์ตเทคโนโลยีครบพร้อมระยะทางที่วิ่งได้ไกลพอสมควร และดีไซน์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร ก่อนจะจากกันไปวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่อง Auto Updater ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารรถยนต์ใหม่ๆที่เราจะมาอัปเดตกันตลอดทุกสัปดาห์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ